ยนบ้านขามใหญ่มาโฮมกันวันที่ สิบเอ็ด เมษาค่ะ มีสายเข้าอีกไหมคะ จากกรุงเทพเลยบ่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
มีผู้ประชาสัมพันธ์ผู้เจริญนะผู้รับเสียงรับสาย
ไผ ค่ะ
ผมธนพลรับชมรับฟังจากกรุงเทพครับทั้งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ก็แชร์ไปติดตามรับชมรับฟังเป็นประจำก็เป็นสิ่งที่ดีครับช่วยกันประชาสัมพันธ์เผยแพร่เรื่องการท่องเที่ยวของประจำจังหวัดอุบลนะ
บ้านเฮาเนาะ ค่ะ
ครับนี่ครับแล้วก็อีกสำคัญผมอยากเสริมนิดนึงก็คือ อยากใจท่านผู้ว่าเน้นผู้ใหญ่บ้านตามหมู่บ้านต่างๆเปิดเสียงตามสายนี่นะครับ
โอ้ ค่ะ
เพื่อของกระจายข่าวเนาะว่าจะเป็นข่าวของวงเสาร์หรือว่าช่วงนี้ละช่วงวันพุธที่ท่านผู้ว่าเรียกประชาสัมพันธ์มาพบเบ้าสื่อสารการท่องเที่ยวหรือว่าข่าวนั้นข่าวนี้มันจะเป็นประโยชน์เพราะมันเป็นกระบอกเสียง
ค่ะ ค่ะ
คนเฮ็ดพักอยู่เฮ็ดเบียกไปก็ได้ยินได้ฟังไปนำเด้เพราะว่ามันไกลมันบ่ล่ะ
เนาะ เรื่องไก่โตเจ้าของเนาะ
บัดนี้บ่หมู่บ้านก็บ่ค่อยเปิดกันอืม
ค่ะ
หมู่บ้านก็บ่ค่อยเปิดกันพี่น้องก็บ่ฮู้ข่าวสารบ่ฮู้หยังเลยสักกันเปิดจังซี่ผมว่าทุกหมู่บ้านก็เปิดได้เป็นสิดีหลายเลยเพราะว่า
โอ้สิดีเลยล่ะหนูก็ว่าดี
สื่อสาร สถานีเพิ่นบอกข่าวแม่นบ่ล่ะเพิ่นบอกข่าวส่งข่าวไปถึงศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นั่นนี่นั่นก็ได้ยินได้ฟังไปนำกันนะครับ
ค่ะ
มันอยากเน้นๆนิดนึงนะครับแต่ว่าก็มันบ่มีมาตราบังคับเนาะแต่ว่าก็ขอความร่วมมือนั่นล่ะกับผู้นำชุมชนเปิดแน่ครับเพราะว่าพี่น้องจะได้รับชมรับฟังข่าวสารจากทางราชการข่าวหกโมงเช้าก็ดีข่าวช่วงนี้ล่ะผมว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุบลเฮาก็หลายแห่งครับประชาสัมพันธ์ก็มาเว้ามา
โอ้หลายเลย
ประชาสัมพันธ์ก็ครับคือว่าคนสิออกมาใส่เงินเงินก็สิได้กระจายออกไปตามชุมชนต่างๆเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
นั่นแหละผมครับคันเฮาบ่เปิดบ่ให้ความร่วมมือมันก็เป็นข่าวเงียบจังซี่ล่ะครับมันก็คนบ่ออกไปไสมาไส
สิบ่ สิบ่รู้กันเนาะ
ก็อย่าลืมครับครับไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมนึกถึงความปลอดภัยนำเนาะ
ค่ะ
อ่าคนขับคนหยังก็อย่าดื่มอย่าเมาก็แล้วกันเพราะว่าคนจะได้ปลอดภัยทั้งไปนำกันทั้งหมดนะครับครับผมก็ติดตามเราชมรับฟังประจำครับทั้งแซ่ไปนำให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่บ้านผมก็คนเราเสือโกงไงล่ะครับไปทำมาหากินอยู่กรุงเทพ
โอ้ขอบพระคุณค่ะ โอ้ยเอาอยู่ดีมีแรงเด้อพี่
ชีวิตมันต้องเดินหน้าไปเรื่อยเนาะ
มื้อแผ่นดินไหวอยู่นำเขาอยู่บ่
อยู่ผมไปไปโรงพยาบาลพอดีเมื่อนั้นไปหมออยู่โรงพยาบาลนั่นนะครับ
โอ้ย หนูก็อยู่กรุงเทพพอดีมื้อนั้น เกิดมาบ่เคยพ้อเคยเห็นคือกันค่ะ
แม่นแม่นครับมันก็อันเนี้ยเพราะว่าภัยธรรมชาตินี่มันเกิดเกิดขึ้นมันบ่ฮู้ล่วงหน้าเนาะแต่ว่า
ไปประชุม ค่ะ ก็ส่งกำลังใจกัน ก็สิบอกพี่น้องว่าคนบ้านเราเนาะ
อ่าทุกคนก็ ทั้งอุบลนำพี่น้องทั้งอุบลนำก็บ่แน่คือกันครับก็ใส่ชีวิตอย่าใส่ด้วยความประมาทนะครับผมก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเพียงนี้ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ พี่ธนพลค่ะ โอ้ ฟังจากกรุงเทพสิบอกว่าเรื่องแผ่นดินไหวนั้นผู้ว่าเพิ่นก็เป็นห่วง เอ่อ ตั้งแต่มื้อแรกเนาะ รู้ว่าคนอุบลก็จะอยู่ในหั้น คือบ่แม่นว่าจะคนอุบลอย่างเดียวหรอกค่ะ เราส่งความกำลังใจให้ตั้งแต่ผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้างาน ทั้งสิอยู่หลังงาน บ่ว่าสิเป็นหน้าหรือด้านหลังเนาะ ของความ ความพยายามที่สิช่วยพี่น้องเนาะ ความหวังเราก็ยังมีอยู่